แจกรถคนละคันเหรอ เขาแจกรถเราเว้ย ตามแล้ว
ถูกไหมได้รางวัลเท่าไหร่รวมมาให้หมดแล้วนายกจะมาถ้าทางจะเกิดมาหมื่นแสนแปดแต่ว่าพี่ออสไม่อยู่
เราไม่อยู่ให้หัวหน้าทีม
เออ เดี๋ยวจะ เรียบร้อยขอบคุณมากครับผม
ปลื้มจิต
ด้วย เหนื่อยเลยดิ
ทีมงานด้วยกัน รู้อะไรอ่ะ หนูไปมาด้วยเหรอ
ก็ กลัวค่ะ ตอนแรกก็งงค่ะ เพราะว่าแค่แบบยังไงแค่หนูหนูเดินไปขอยาดมแล้วก็ แค่แค่หยิบน้ำให้ค่ะ แล้วอยู่ดีเขาก็เดินมามากระชาก ไอ ดี card ออกค่ะ แล้วก็แบบแล้วก็ไล่หนูไปอยู่ข้างนอกแล้วตอนแรกก็งงค่ะ แล้วแบบแล้วพอออกไปข้างนอกเขาก็ไปตะคอกใส่ค่ะ แล้วแบบ ก็ตกใจก็กลัวค่ะ ตอนแรกเขาเห็นบอกว่าเขาไม่ยอมขอโทษอะค่ะ แต่ว่าพอแบบ แต่เหมือนแบบ แถลงข่าวด้วยเลยค่ะ แล้วเขาก็ยอมค่ะ อืมก็ <laughs> ก็ไม่เป็นไรแล้วแหละค่ะ ก็เขาขอโทษก็ให้อภัยค่ะ